จังหวัดกำแพงเพชรจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 22 กุมภาพันธ์ ณ วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง และหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรหลังเก่า เพื่อเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของบรรพบุรุษไทยในอดีตกาล ให้อนุชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ตลอดจนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สำหรับภายในงานล้วนมีกิจกรรมมากมายจากหลายภาคส่วน และที่เป็นไฮไลท์ของงานคือ การแสดงเวทีกลางที่มีตลอดทั้ง 12 คืน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพและความสามารถให้ทุกคนได้รับชม อาทิ การแสดงลูกทุ่งย้อนยุค ดันชราเพชรชากังราว การแสดงลิเกโดยชมรมลิเกจังหวัดกำแพงเพชร การประกวด Cover Dance Contest 2025 ชิงถ้วยรางวัลประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร การประกวดลูกทุ่งเสียงทองท้องถิ่นกำแพงเพชร โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร และการแสดงเล่าเรื่องเล่นเพลงรัชสมัยไทยสี่ยุค โดยโรงเรียนปัทมดรุณวิทย์เป็นต้น ทั้งนี้จังหวัดกำแพงเพชรขอเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจ และสืบทอดวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของตนเองและชุมชน โดยสามารถประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต และการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ